E-learning เนาะในประเทศไทยอ่ะมันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกสนับสนุนให้ใช้กันอย่างแพร่หลาย ด้วยข้อจำกัดของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนไทยด้วย แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี่ยกว่า 52 ล้านคนของคนไทยหรือว่า 75% ของประชากรทั้งหมดเนี่ยก็สามารถออนไลน์ได้แล้ว และจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนาะยิ่งทำให้ e-learning เนี่ยมีบทบาทสำคัญมาก การเรียนออนไลน์เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกแล้ว แต่เป็นทางรอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคของการศึกษาไทยเนาะแล้วรวมถึงฝั่ง corporate ด้วยที่จะต้องนำรูปแบบ e-learning หรือว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมาใช้ในการพัฒนาพนักงานในองค์กร หรือแม้กระทั่งการ onboarding การ orientation พนักงานใหม่แทนการสอนแบบออฟไลน์หรือว่าแบบ classroom เนื่องจากบริษัทเนี่ยมันไม่สามารถหยุดทำงานได้บริษัทมันต้องไปต่อ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาต้องอาศัยพนักงานในองค์กรเนี่ยแหละเพื่อฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ e-learning ก็คือการเรียนรู้แบบออนไลน์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญสำคัญ 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือแพลตฟอร์ม หรือว่าตัวซอฟต์แวร์นั่นเองที่สามารถอัปโหลดตัวคอนเทนต์หรือว่าหลักสูตรขึ้นไปได้ รวมถึงสามารถวัดผลประเมินผลของผู้เข้าใช้งาน หรือว่าตัวพนักงานที่เข้ามาใช้ระบบได้ด้วย ส่วนที่2เนี่ยส่วนของเนื้อหาหรือว่าหลักสูตรเนี่ยก็จะมีรูปแบบต่างๆ มากมายให้เราเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ Presentation PowerPoint ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเนื้อหา แล้วก็ความเหมาะสมกับผู้เรียนด้วยนะคะว่าเขาเป็นใคร พี่มองว่ามันต้องมีองค์ประกอบ 3 อย่าง ถึงจะเรียกว่าเป็น e-learning content ที่ดีได้ องค์ประกอบแรกก็คือว่าตัวหลักสูตรเนี่ยมันต้องถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี เพื่อให้ตอบโจทย์กับเป้าหมายธุรกิจนั้นๆ พนักงานเนี่ยเขาเรียนเพื่อนำไปใช้ เพราะฉะนั้นมันควรจะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยเขาสูงขึ้นหรือว่าดีขึ้น ข้อที่ 2 ก็คือว่าตัวคอนเทนต์เนี่ยมันควรจะต้องถูกย่อยให้เข้าใจง่ายตรงประเด็น แล้วก็สามารถให้พนักงานหรือว่าผู้เข้าอบรมเนี่ยเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันไม่มีsession Q&A เหมือนแบบ Classroom หรือว่าออฟไลน์แล้ว ข้อที่ 3 ก็คือว่าเราจะต้องสร้าง engagement ให้เกิดขึ้นกับตัวผู้ใช้ e-learning หรือว่าตัวพนักงานให้ได้ เพราะเราคาดหวังให้เขากลับมาทบทวนซ้ำเมื่อจำไม่ได้ หรือว่าอยากจะกลับมาเรียนอีกในหลักสูตรต่อๆไป ที่ผ่านมาค่ะ Infographic Thailand ของเราเนี่ยได้มีโอกาสในการผลิต e-learning content กับแบรนด์และก็องค์กรชั้นนำเนี่ยมากกว่า 10 โปรเจกต์เลยทีเดียว มันจะมีเคสของแบรนด์เสื้อผ้าเจ้าหนึ่งเนาะที่ขายในห้างสรรพสินค้า ปัญหาที่เขาเจอก็คือว่าพนักงานหน้าสาขาเนี่ยไม่สามารถจัด layout ร้านเนี่ยได้ตามที่ global standard กำหนด เพราะว่า 1 คือบางคนถูกส่งมาหน้าสาขาเลย โดยที่ยังไม่ได้รับการ training เพราะว่าต้องรอรอบที่หัวหน้ากำหนดไว้หรือว่ารอหลาย ๆ คนเนาะแล้วก็เรียนพร้อมกัน ปัญหาที่ 2 ก็คือว่าแม้ว่าจะได้รับการ training แล้วก็จำไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า detail มันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นน่ะ solution ที่เราเข้าไปช่วยทำให้มันดีขึ้นก็คือเราเปลี่ยนการ training อ่ะโดยที่ไม่ต้องอาศัยหัวหน้าหรือว่าผู้ฝึกอบรม เปลี่ยนให้มันเป็นตัววิดีโอซะ แล้ววิดีโอนั้นเนี่ยเราทำให้มันเป็นภาพให้เข้าใจง่าย คือผู้เรียนอ่ะดูแค่ครั้งแรกอ่ะก็รู้เลยว่า layout ที่ถูกต้องอ่ะเป็นแบบไหน ที่สำคัญก็คือตัววิดีโอตัวนั้นเนี่ยเขาสามารถเรียนซ้ำทบทวนเมื่อไหร่ตอนไหนยังไงก็ได้ อีกเคสหนึ่งนะคะที่สนุกมากๆก็คือของกรต.เราปรับรูปแบบการนำเสนอให้เขาใหม่หมดเลย จากเดิมเนี่ยที่เป็นการเรียนรู้จากคลิปวิดีโอโดยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งมันทั้งยาวแล้วก็ไม่น่าสนใจ เราปรับให้สนุกขึ้นด้วยการดีไซน์รูปแบบการนำเสนอให้มันหลากหลาย แตกต่างกันไป และเหมาะสมกับบทเรียนนั้นๆ ซึ่งพนักงานเนี่ยตอนเรียนเขาก็สนุกมากยิ่งขึ้น enjoy มากขึ้น และที่สำคัญคือเขาสามารถเข้าใจและจดจำเนื้อหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย อีกเคสหนึ่งนะคะที่เราทำร่วมกับการไฟฟ้านครหลวงเนาะซึ่งปกติเนี่ยเขาจะมีการจัดอบรมพนักงานไฟฟ้าในการต่อมิเตอร์ไฟที่สถานที่จริง ซึ่งมันมีโอกาสที่จะทำให้พนักงานเนี่ยบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้ จากการต่อไฟฟ้าที่ผิดพลาดเนาะซึ่ง solution ที่เราทำให้กับการไฟฟ้านครหลวงนะคะก็คือการทำ training ในรูปแบบของ VR training เนาะเพราะว่ามันสามารถสร้างสถานการณ์จำลองเสมือนจริงได้ พนักงานการไฟฟ้าเองเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าได้ประสบการณ์เหมือนการต่อจริงอยู่ แต่ว่าเขาสามารถผิดได้ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับชีวิตของเขาด้วย การที่ Infographic Thailand ก้าวเข้ามาผลิต e-learning เพราะว่าเราอยากจะยกระดับคุณภาพ e-learning ในประเทศไทยให้มันสูงขึ้น จากความเชี่ยวชาญของเราในการผลิต Infographic มาตลอด 8 ปี จุดแข็งของเราก็คือการทำเรื่องยากให้เข้าใจง่าย และเปลี่ยนรูปแบบนำเสนอให้น่าสนใจ ซึ่งเราเชื่อว่าความเชี่ยวชาญของเราในจุดนี้จะมาช่วยเพิ่มคุณภาพของ e-learning ให้ดีขึ้นได้แน่นอน เรามีการ design process เพื่อพัฒนา e-learning ให้กับลูกค้าโดยเฉพาะค่ะ โดยเริ่มจากการที่เข้าไปทำความเข้าใจเป้าหมายธุรกิจของลูกค้า เข้าไป Research Insight ของพนักงานในองค์กร ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการผลิตคอนเทนต์ให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งในส่วนของคอนเทนต์เนี่ยเรามีการย่อยข้อมูลและดึงไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญออกมา เพื่อให้มันจดจำได้ง่าย เสร็จแล้วเนี่ยเราเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับการนำเสนอเนื้อหานั้นๆ รวมถึงการดีไซน์ที่ทันสมัย อีกทั้งยังมีการ test หรือว่าทดสอบก่อนที่จะให้ลูกค้านำไปใช้จริงด้วยค่ะนอกเหนือจาก process ที่เราดีไซน์ขึ้นมาโดยเฉพาะแล้วนะคะ เราก็ยังมีความพร้อมในเรื่องของทีมงาน แล้วก็ตำแหน่งงานสำคัญอย่าง course designer ซึ่งเขาจะเข้ามาช่วยวางแผนโครงสร้างหลักสูตร ให้เข้ากับเป้าหมายของธุรกิจได้ดียิ่งขึ้น รวมถึงพัฒนาคอนเทนต์ให้ตอบโจทย์ตัวพนักงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ เรามองว่าองค์กรแล้วก็หน่วยงานเนี่ยจำเป็นจะต้องมี e-learning เพื่อพัฒนาพนักงานภายในองค์กรก็ดี หรือว่าเพื่อใช้ในการอบรมลูกค้าของตัวเองก็ดี ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆ ที่ทุกคนจะต้องหันมาลงทุนและให้ความสำคัญกับ e-learning อย่างจริงจัง